สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาตามกันเรื่องของคุณเชนธนานะครับ ที่เป็นข่าวใหญ่ว่าแบบโดนคดี ฉ้อโกงนะครับ แล้วก็โดน หมายเรียกวันนี้เป็นหมายเรียกครั้งที่สองนะครับ โดนเรียกประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็แกมีโฟนอินเข้ามาในรายการด้วย แล้วในรายการเนี่ยก็จะมีคู่กรณีคนที่เป็นคนฟ้องนะครับ คือชื่อคุณฤทธิ์ เท้าความก็คือเหมือนกับว่าทางคุณเชนบริษัทคุณเชนไปสั่งให้บริษัทคุณฤทธิ์ผลิตสินนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับล็อตแรกประมาณ สามสิบ กว่าล้านโอเคจ่ายเงินถึงจะมีช้าบ้างแต่ก็คงยังได้ครบ แต่พอบอกเออสินค้าขายดีนะสั่งต่อเลยอีกแปดสิบห้าล้านอ่ะคุณฤทธิ์แกก็ผลิตให้นู่นนี่แต่ปรากฏว่า ไม่จ่ายไม่จ่ายเลื่อนจ่ายเลื่อนจ่ายเลื่อนจ่ายมาเรื่อยๆจนถึงแบบสมมติดีลที่ครบจ่ายคือยี่สิบห้ามีนาแต่ปรากฏยี่สิบหกมีนาทางคุณเชนแจ้งว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว และทำไมที่ผ่านมาไม่บอกประมาณนั้นครับก็เลยก็เลยมีการฟ้อง เอ่อเรื่องตอนแรกฟ้องแพ่งก่อนแล้วทางตำรวจไม่รับก็เลยไปรวบรวมหลักฐานเลยฟ้องส่งถึงอัยการก็เลยเป็นที่มาของหมายจับที่ออกเป็นข่าวโด่งดังนะครับแล้วก็ คู่กรณีท่านหนึ่งคือคุณรี่นะครับคุณรี่ก็คือเหมือนกับเหมือนกันเอ่อ มีคุณเชนบริษัทคุณเชนมาจ้างให้ผลิตสินค้าซึ่งบริษัทคุณรี่เนี่ยแกจะแบบเหมือนกับเป็นคู่ค้ากับทางเยอรมันก็คือผลิตสูตรนู่นนี่ให้ ยอดทั้งหมดหกล้านนะครับแล้วก็มีชำระก่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชำระจริงจ่ายจริงประมาณก็คือสองล้านแล้วติดอยู่สี่ล้านนะครับแต่ปรากฏว่าพอส่งของครบปรากฏว่าไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามติดต่อก็บอกว่าเปลี่ยนผู้บริหารบ้างโน่นนี่นี่นั่นก็คือยื้อกันมาเรื่อยๆแล้วไปมาของทางฝั่งคุณฤทธิ์นะครับพอคุณฤทธิ์เคลื่อนไหวว่าไปฟ้องเรื่อง บริษัทคุณเชนปรากฏว่าบริษัทคุณเชนฟ้องกับคุณฤทธิ์แปดสิบ แปดสิบเกือบเก้าสิบล้านประมาณนั้นนะครับเหมือนว่ามันคือจะครอบคลุมยอดหนี้ที่ติดกันอยู่แต่ปรากฏว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องนะครับก็คือว่าทางฝั่งคุณคุณฤทธิ์อะ หลักฐานแกแน่นกว่าก็คือมันก็ยังอยู่ในขั้นตอนว่าเหลือศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกานะครับส่วนของคุณลี่อ่ะแกก็ทวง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 ไปทวงมา โดนฟ้องซะงั้นโดนฟ้องสิบล้านเยอะกว่ายอดที่ติดหนี้อีกคุณลี่แกก็ไม่ยอมแกก็แบบสู้ฟ้องกลับปรากฏฟ้องกลับปุ๊บทางนั้นเลยกลายเป็นว่า โอเคยอมจ่ายแล้วแต่แบบขอแบ่งจ่ายยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนซึ่งยอดสี่ล้านทางคุณลี่แกบอกว่าเหมือนกับ เป็น แนวแนวเบี้ยวหัวแตกอะแล้วเหมือนกับแกเป็นไม่ได้ให้บริษัทใหญ่โตและตัวแบบการหมุนเงินน่ะ โหกว่าจะได้ครบยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนแกไม่ได้ยินยอมจ่ายก็จ่ายมาเป็นก้อนเลยเนี่ยประมาณนั้นมันก็เลยแบบ เป็นที่มาของการมาออกรายการครั้งนี้และระหว่างนั้นนะครับก็มีการโฟนอินคุณเชนที่โทรเข้ามาก็คุณเชนก็แบบของกรณีคุณฤทธิ์ก่อนก็จะบอกว่า เนี่ยสินค้ามันขายไม่ได้นะนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็แบบว่า เพราะว่าตัวกล่องมีปัญหาทางคุณฤทธิ์แกก็ไม่ยอมแกก็ถามแบบว่าถามสวนเลยนะครับว่าว่าอ้าวใครเป็นคนผลิตกล่องคือของแกเป็นตัวแบบ ตัว product เขาเรียก prebiotic ในในในที่แกเล่าคือเป็น prebiotic มันจะอยู่ในซองใช่ไหมครับแล้วพอนำเข้าก็จะเป็นซองและทางคุณเจนเนี่ยก็จะเอาซองเนี่ยไปผลิตเอาไปใส่กล่องซึ่งกล่องเนี่ยตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของคุณเชนแต่พอวางสายไปปุ๊บมันก็มีการพูดว่า เออไปมาคุณฤทธิ์ต้องไปยอมจ่ายค่ากล่องเป็นแสนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า เผื่อด้วยความหวังตอนนั้นที่ยังยังไม่ได้เงินนะครับด้วยความหวังว่าเออมีปัญหานะอาจจะออกค่ากล่องให้ก็ได้ยอมขาดทุนแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้เงินนะครับแล้วเหมือนก็ก็มาบี้ว่าเอ้าไม่ใช่ กล่องมันมีปัญหาก็คือก็ย้อนกลับไปว่าอ้าวคุณยื่นส่ง แบบมีปัญหากับทางแบบการออกอากาศว่าโฆษณาเกินจริงซึ่ง ทางคุณเชนอ่ะมีบริมีเหมือนกับมีสินค้าหลายอย่างขอไปแล้วหลายตัวมันจะมีปัญหาตัวนี้ได้ยังไงส่วนของทางคุณลี่ก็บอกว่า เอ่อคุณเชนแกก็ไม่ไม่แบบเหมือนกับว่า มันเป็นปัญหาระหว่างสองบริษัทเคลียร์กันได้ก็เดี๋ยวมานัดคุยกันซึ่งแบบทางคุณลี่ก็บอกว่าก็นัดตั้งนานแล้วไงไม่เห็นจะนัดได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือ เอ่อ แต่ว่าพอดีมันแบบว่าคุณเจนต้องเข้าไปพบพนักงานสอบสวนตอนบ่ายครึ่งก็เลยแบบโฟนอินหยุดกันไปแค่นั้นนะครับแล้วก็มันก็จะมีเหมือนกับ ใช้คำว่า เอ่อทางพิธีกรก็กับทนายแก้วก็ถามนะครับเพราะว่าทางคุณฤทธิ์แกบอกว่าเนี่ยผู้เสียหายอ่ะมีอีกนะมีอีก สี่ห้า คนแต่สิ่งที่น่าตกใจคือ มูลค่าความเสียหายที่คุยกันของ สี่ห้า คนที่แบบเหมือนกับพอมันออกข่าวปุ๊บทุกคนก็แบบติดต่อไปทางคุณคุณฤทธิ์ซึ่งคุณลี่แกก็บอกว่าอ๋อวงการนี้มันแคบก็รู้บ้างว่าใครทำอะไรใครทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็เลยมาติดต่อผ่านทางคุณฤทธิ์ประมาณนั้นปรากฏว่ามูลค่าความเสียหายคือพันกว่าล้านนะครับ ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่แค่แบบไอ้สี่ล้านกับเจ็ดสิบเก้าล้านดูเล็กน้อยไปเลยนะครับคือมีผู้เสียหายอีก สี่ห้า ท่านนะครับก็คือ แพทเทิร์นก็คือจะเหมือนกัน จ่ายก่อนหน่อยนึงแล้วพอที่เหลือก้อนใหญ่ไม่จ่ายแต่สิ่งที่น่าตกใจหรือ สิ่งที่น่า แปลกใจที่ทั้งคุณฤทธิ์กับคุณลี่พูดตรงกันคือมีการนำสินค้าไปขายต่ำกว่าราคาทุนณตอนนี้นะครับคือทางคุณเชนบอกเนี่ยไม่ได้ขายเลยสี่ล้านซองสี่ล้านห้าแสนซองอยู่ในโกดังแต่คุณฤทธิ์แกก็สวนนะแกก็อธิบายทางพิธีกรฟังว่า ทำไมจะไม่มีเนี่ยผมสั่งออนไลน์ผมสั่งมาพันกว่าซองเลยนะยังอยู่ที่บ้านผมเลยทำไมสั่งได้แล้วบอกว่าไหนบอกสินค้าอยู่ในโกดังไม่ได้ขายอะไรเงี้ยแล้วก็ทางคุณฤทธิ์ก็บอกอ่ะงั้นผมพูดตรงๆเลยแล้วกันว่าสินค้าผมอะ ซองละสิบหกบาทแต่ตอนเนี้ยเขาไปขายซองละสิบสามบาท ทางพิธีกรกับทนายแก้วว่าเอ้าทำไมขายได้ยังไงเนาะเอ้าก็เขาไม่ได้จ่ายเงินเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเขาก็ได้สิบสามบาทไปเหนาะๆโดยที่ เงินทั้งหมดอ่ะมันคือของคุณฤทธิ์ที่คุณฤทธิ์เสียไปและยังไม่ได้คืนคือเจ็ดสิบเก้าล้าน ซึ่งคุณลี่แกก็เสริมเหมือนกันนะครับว่าเหมือนของแก ก็มีเห็นขายอยู่ในแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ขายต่ำกว่าราคาเหมือนกัน ก็เหมือนกับขายไปได้ยังไง คือเหมือนกับโมเดลของคนทำธุรกิจสั่งมาสิบบาท อย่างน้อยอ่ะสิบบาทห้าสิบก็ต้องกำไรห้าสิบตังค์แต่ไม่ใช่ขายก็แบบ ขาดทุนขนาดนี้มันแบบเหมือนมันมี นัยยะแปลกๆว่าตั้งใจขายแบบนี้ แล้วเก็บเงินไป แต่ว่า เงินต้นจริงๆอ่ะก็ไม่ได้คืนตัว ตัวผู้ผลิตอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาแบบว่าโห ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยนะครับ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราต้องแบบมา ตามกันต่อนะครับ ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง เพราะทางคุณเชนก็แบบเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามาอัปเดตให้ฟังใครมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากให้สรุปข่าวอะไรก็ ส่งมาบอกกันได้นะครับ